สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของ Honda scoopy นะครับก็จะมีน็อตสองตัวนะครับขันออกนะครับหลังจากที่ขันออกแล้วนะครับก็จะเอานะครับไขควงปากแบนนะครับในการ งัดออกนะครับงัดนิดหน่อยก็ออกแล้วครับ นะครับไปดูกันนะครับผม
มีประมาณแสนสามร้อย แบตแบตแท้มันก็เจ็ดร้อย แท้ก็ได้มั้ง
มันก็เหมือนเหมือนกันละเนี่ย น็อตอยู่สองตัว
นะครับหลังจากที่เปิดฝามาแล้วนะครับนี่ก็จะมีนะครับ น็อตนะครับหัวแฉกอยู่สองตัวนะครับแล้วก็ขันออกนะครับเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ขันเมื่อขันเสร็จแล้วก็ยกออกได้เลยนะครับผม
แบตลูกใหญ่แบบนี้
นี่ลูกใหญ่หรือลูกธรรมดาผมว่า ลูกธรรมดานี่แหละนะแต่ว่ามันน่าจะอันนี้ใหญ่หรือเปล่า
มีมีตัวครอบ
อืม
แล้ว
อืม
ปีไทย
คันน็อตฮอนด้า
นะครับหลังจากนั้นนะครับตรงขั้วแบตเตอรี่นะครับ ลบกับบวกนะครับเราก็จะมีน็อตอยู่สองตัว
เพราะว่าฟิวจะไม่ขาดมันมีอะไรขาด
นะครับก็เป็นนะครับ ไขควงหัวแฉกนะครับขันเหมือนเดิมนะครับขันออกเหมือนเดิมนะครับ ขันออกเสร็จแล้วก็ดึงออกเลยนะครับผม
วิ่งมาก
นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ซื้อแบตเตอรี่มาใหม่นะครับ ลูกนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ร้านร้านค้าอยู่แถวแถวบ้านนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่าอาจจะเล็กกว่า นะครับอันเดิมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ใส่ไปนะครับเหมือนเดิมนะครับผม
มันสิบ่หมานตรงที่ว่าโฆษณานี่แหละ
บ่หมาน
แจอยู่กับพี่ปะ
อยู่